หลายคนนะครับถามมานะครับอยู่ที่ไหน พี่ไปเปลี่ยนทีวีที่บ้านพี่เลยอย่าให้ดูอีกทีวีพี่ไม่ซื่อตรงกับพี่ ถ้ามองผมไม่รอในทีวีอ่ะพี่เปลี่ยนทีวีพี่เลย
พี่ไอ้นี่มันไม่ซับช่องพี่อ่ะ
ใครไม่กด sub นี่เหรอไอ้เหรอไม่ใช่ไอ้เหรอไม่กด sub นี่เหรอไอ้ไม่กด sub เหรอ กด sub ให้ด้วยเข้าใจไหมไอ้กด sub ให้ด้วย โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับหลายคนนะครับถามมาพี่บัวขาวส่วนมากนะครับอยู่ที่ไหนประจำอยู่ที่ไหนกันนะจริงแล้วก็ประจำอยู่ที่เชียงใหม่นะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ทำค่ายมวยและรีสอร์ทบัวขาววิลเลจอยู่ที่นู่นนะครับแล้วกรุงเทพพี่บัวอยู่ที่ไหนนะครับตอนนี้พี่บัวอยู่ที่พระราม 4ครับลงโพเมชั่นก็เป็นคอนโดเป็นไลฟ์สไตล์เป็นค่ายมวยต่างๆนานานะครับก็วันๆก็เนี่ยครับทำอะไรยังไงอยู่ที่คอนโดอยู่กรุงเทพเราเป็นคนเมืองหลวงอยู่แล้วเป็นคนกรุงแล้วแบบเอ้ยใช้ของดีอยู่ห้องแอร์สบายใจอย่างนี้เราอยู่เชียงใหม่ก็อย่างว่าแล้วมันนอกทุ่งนาทุ่งนา
พี่เป็นหนุ่มสุรินทร์ถิ่นเมืองช้างนะนงคราน
พออยู่กรุงเทพเราก็โอเคอยู่กรุงเทพเราทำอะไรบ้างเดี๋ยวพาจะพาไปดูครับว่าพี่บัวเขาทำอะไรบ้างอยู่กรุงเทพอยู่ทำอะไรอยู่ตรงไหนอยู่ห้องแบบไหนยังไงเดี๋ยวพาไปดูนี่อยู่กรุงเทพเป็นคนกรุงเทพเป็นอยู่แบบไหนกันนะเดี๋ยวพาไปดูไป ก็จะพามาดูสถานที่ที่ผมต้องเรียกว่าใช้ทุกวันเพราะว่าการชอบออกกำลังกายรีแลกซ์พักผ่อนนะครับตรงนี้เลยเพราะว่าเป็นคนที่ชอบ swimming you know swimming อังกฤษกันมาเฮ้ยอย่างหัวเราะดิเอาไว้ว่ายน้ำทำไมถึงแข็งแรงเพราะว่ายน้ำเยอะไง นี่บ่อว่ายน้ำส่วนตัว สระ อย่าลืมบ่อกับสระไม่เหมือนกันหรอวะ นี่คือสระที่ผมเอาไว้ออกกำลังกายเวลาซ้อมเสร็จมารีแลกซ์ร่างกายว่ายโอ้เนี่ย ไปกลับเนี่ยนี่ระยะทางประมาณไปกลับประมาณ100เกือบ100ชิวๆวันละ20ไปอย่างเดียวนะยังไม่กลับไปแล้วไปเลยไปแล้วไปเลย ว่ายน้ำเป็นการที่ออกกำลังกายที่ดีที่สุดในการออกกำลังแขนนี่กล้ามไหล่กล้ามลำตัวการเตะน้ำได้กล้ามขานะครับ
ปกติชอบท่าไหน
ท่าที่มันโดดอีดึงอ่ะมันต้องงุยต้องงุยต้องงุยอะไรเงี้ยคือเรียกท่าอะไรที่มันยกตูด เสร็จปุ๊บเนี่ย หลังจากว่ายน้ำนี่เป็นที่ผมไว้พัก เฮ้ยจะหมุนไปไหนวะ เอ็งก็ไปทางนู้นวะ โอ้ยมุมกล้องนี่เฮ้ยให้ดูนี่แค่นี้ให้ดูทำไมหมุนหลายรอบจังนี่เอาไว้อาบแดดเพราะว่านี่จะได้ผิวเนียน แต่มันไม่ไหววะร้อนเกิน มันต้องแดดดีกว่านี้นี่แดดมันต้องกำลังแบบการอาบแดดนะเนี่ยคือจะมาอาบแดดตรงนี้ไว้มันต้องอาบช่วงประมาณ8 โมงห้ามเกิน10 โมงการอาบแดดเพราะว่ามันจะเป็นแดดช่วงนั้นมันจะเป็นแสง UV ที่ปล่อยออกมาในเชิงที่แบบ ทำให้ผิวนวล ในช่วงแดดเช้าๆช่วงนั้นนะเป็นช่วงที่อาบแดดดีที่สุด8 โมงถึงไม่เกิน10 โมงเช้า อันนี้วิชาการนะไปพาไปดูที่อื่นอีก ครับนี่ก็เป็นห้อง weight training นะครับหลังจากที่ผมไปซ้อมนะครับหลังที่ผมไปซ้อมออกกำลังกายเสร็จนะครับเราก็จะมีห้อง weight training นี่มาดูเลย อันนี้ก็เป็นเครื่องวิ่งครับวันไหนที่เราขี่คานออกไปแลนขี่คานออกไปวิ่งข้างนอกเป็นคนเมืองหลวงอยู่แล้วเป็นคนกรุงแล้วแบบ เอ้ยใช้ของนะครับดูฟันตรงเลยเราก็จะมีเครื่องวิ่งในนี้นะครับสไตล์แบบเอ็กซ์ไซส์ บอกกูอ่านบอกออก ครับนี่ก็เป็น weight training นะครับเฉพาะกายอันนี้ใช้ดีมากนะเพื่อนๆอย่าให้ทุกคนเล่นอันนี้เนี่ยอันเนี้ย เนี่ย โอ้โหหนึ่งกล้ามเนื้อตรงนี้ดอกสองนี่แล้วได้หมดเลย หน้าแดงเป็น weight training นิดหน่อยนี่ก็เป็นลูกเหล็กนะครับเอาไปยก ห้ามแรงเยอะครับเดี๋ยวกล้ามขึ้น เป็นที่กล้ามท้องนะครับเป็นที่ดึงดีมากอันนี้ นี่ครับ ชอบมาเล่นครับ นี่ โอ้เยี่ยมแค่นี้ก็กล้ามแล้วครับขอให้เล่นประจำทุกวันนะครับโอเคครับเป็นห้องไฟ training เน็ตนะครับเล็กๆน้อยๆอ่ะไปเราก็จะตามไปดูพอหลังจากนั้นเรามา weight training เสร็จ relax เราก็จะไปนวดพักผ่อนร่างกายกล้ามเนื้อ จะพาไปดู มีทุกอย่างที่นี่นี่ก็เป็นห้องออฟฟิศต่าง นี่ต่อไปเราก็จะพาไปดูห้องเฉือนเฮ้ยห้องนวดเฮ้ยห้อง massage อยู่เนาะ massage มี massage ฝ่าเท้านะครับมี massage ฝ่าเท้าแขนได้หมดจะพาไปดู ฮัลโหลสวัสดีครับนี่เพื่อนๆเราก็จะพาไปดู ห้องนวดของเรานี่มาดู กระทัดรัดกระทัดรัดมาเจอพี่คนสวยนะครับประจำ พาทุกคนมาดูนี่กันเองครับพี่ๆเขาน่ารักที่นี่ไปนี่เราจะไปดูร้านอาหารที่เราพักนะครับมีทั้งกาแฟมีอาหารแบบไทยๆเราไปดู สวัสดีค่ะนี่ครับก็เป็นร้านกาแฟร้านอาหารที่เราได้ทานทุกวันนะครับที่เราพักวันนี้ผมอยากกินยำปลาร้าครับยำปลาร้าบัวขาวครับใส่เส้นเยอะๆเอาแบบนัวๆครับ อันนี้ก็เป็นขนมปังอร่อยด้วยกินก่อนเดี๋ยวค่อยมาจ่ายครับเส้นครับเส้นเหมือนกันสไตล์เส้นครับอันนึงครับเฮ้ยมีเงินเอาไปอันเดียวพออันนี้ก็นี่ครับเมนูจะมีขนมหวานมีข้าวแล้วก็มีลูกลอยขนมหวานเยอะแยะเลยครับที่นี่มีให้ทาน ครับไปเราไปดูที่อื่น มาแค่ผ่านๆแล้วก็ไปเพราะพวกเธอไม่ใช่อยู่ในสายตาฉัน พวกเธอเป็นคนนอกสายตาเข้าใจไหม เธอไม่ต้องให้สำคัญตัวเองว่าฉันสนใจเธอเข้าใจไหม ฉันไม่สนเธอดอกนึกว่าฉันสำคัญไง ไอ้เหี้ยเลยเหี้ยเลย เฮ้ย ไปขอเช็ดชูตรงนั้นมันดิมือเลอะมากเลยโดนเละเทะหมดแล้ว
สวัสดีค่ะ ดีใจจัง
ดีใจจังเจอคนหล่อใช่ไหม
พี่ดูตัวเล็กกว่าที่แหม่มคิด
พี่ไปเปลี่ยนทีวีที่บ้านพี่เลยอย่าให้ดูอีกทีวีพี่ไม่ซื่อตรงกับพี่ ถ้ามองผมไม่หล่อในทีวีอ่ะพี่เปลี่ยนทีวีพี่เลย
พี่ดูดีมากเลยค่ะ
ดูดีตรงไหนยกมาหนึ่งประโยค
ใจพี่ไงใจพี่ไง
ใจพี่จับมือกันได้ รอไม่รอไม่สำคัญใจมันหล่อ
ใจพี่มันหล่อ
<laughs> แท็กมือแจ๋ว
ใจพี่มันหล่อมาก
<laughs> สำเนียงก็ได้คนเด่น ที่นี่มีหลากหลายสไตล์มีแบบหมูและหมุนและอันนี้คือว่าเวลาเราไม่มีงานหรือว่าพักผ่อนอยากใช้สมาธินี่แทงสนุกเวลาคลายเครียดพักผ่อนมาเฮฮากับพักพวกก่อนนี้เลยเดี๋ยวพาไปดูสไตล์การแทงของเราเราไม่ใช่เฉพาะเก่งแค่นักมวยต่อไปใครท้ามาท้าสนุกเราเราก็ต้องเอาไว้รองรับพวกที่แบบอยากบอลอะไรเงี้ยหลับโลกแชมป์มาแล้วแชมป์แดลูกดำมาแล้วไม่ต้องกลัวพาไปดู
แทงกบเหรอ
นี่ครับเพื่อนๆที่นี่ก็เป็นที่โต๊ะสนุกของผมนะครับเวลาว่าไม่ใช่ของผมดิเวลาผมเอามาแบบรีแลกซ์ตอนนี้เป็นที่รองรับอารมณ์ไหนมาเด้อไปเลย เรียบร้อย เรียบร้อย ทุย โอเคครับเพื่อนเราไปต่อ ไปแล้วครับบ๊ายบาย โอเคครับเพื่อนๆนี้ก็เป็นพอมีค่ายมวยมันก็ต้องมีอุปกรณ์เราจะพามาดูอุปกรณ์ครับที่นี่เรามีจำหน่ายหลากหลายยี่ห้อหลากหลายแบรนด์หลากหลายทั้งนวมทั้งกางเกงมวยทั้งเสื้อรถนะไปเดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไรบ้างเข้าไปเลยนี่สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ก็เป็นนะครับอุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์นวมอุปกรณ์หลากหลาย แบรนด์แต่ว่าที่ตรงนี้นะครับแผงตรงนี้เป็นแบรนด์ว้าวไม่อยากพูดเลย นี่ บัญชาเมฆยิม บัวขาวเป็นนวมของบัวขาวเองนะทุกอย่างดูดิดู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  ที่นี่เป็นแผงหมดเลยหลากหลายสีหลากหลาย โอ้ใส่แล้วเถอะ ดูเนื้อหนังดีครับอันนี้ใส่แล้วเบา เนี่ยต่อย นวมมันใส่แล้วมันคึกไงเอาไว้ซ้อม นี่หลากหลายแบรนด์นะครับมีเยอะแยะนะครับที่นี่ไปดูอันนี้พนักงานคนสวยคนรออยู่ในนี่หมดเลยนะครับเอ็กซ์ปอร์ตนี่ก็เป็นนี่มาดูมีน้ำมันมวยนี่ตัวนี้มีผ้ามือมีวัสลินมีอะไรต่างๆไอ้คนนี้รอที่สุดเต็มไปหมดเลยใครสนใจนะครับก็มาดูได้อยากได้อุปกรณ์มวยนวม ที่นี่เลยแจ๋ว ไปต่อ โอเคครับเพื่อนๆที่นี่จะพามาดูสิ่งที่ทารุณร่างกายผมก็คือค่ายมวย ก็นี่เป็นบริเวณที่จอดรถลานจอดรถเข้ามาก็สะดวกสบายลานจอดมอเตอร์ไซค์จอด ลานจอดรถใหญ่ครับที่นี่บอกเลยครับว่า เป็นสถานที่รองรับการซ้อมมวย การฝึกของชาวต่างชาติเยอะมากประเทศทุกยุโรปซ้อมทั้งวันทั้งคืนญี่ปุ่นจีนเต็มไปหมดครับกำลังรีโนเวทใหญ่ให้ใหญ่ขึ้นครับ วะตอนนี้แล้วไม่รู้เอ้ยเข้าทางนู้นนะครับเดี๋ยวจะพาไปทางนู้นตัวนี้ค่ายมวย มวยไทยอะคาเดมี่นี่พามาดูครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นทางเข้าอีกข้างหนึ่งข้างๆนะครับเป็นยิมใหญ่มากครับตัวนี้อ่ะพามาดูเลย ครับวันนี้เป็นที่สถานฝึกซ้อมนะครับต่างๆของมวยไทยอะคาเดมี่ที่ซ้อมมวยของผมด้วย เฮตุ้ม เฮตุ้ม เฮตุ้ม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 โอ้โห เนี่ยคนเป็นมวยมันต้องแบบอะไรก็ได้ไง ไอ้คนไม่เป็นมวยมัน เฮ้ยเตะขวาดิ มันไม่เป็นพอเตะขวาก็ขาขึ้นปุ๊บศอกก็ปุ๊บปุ๊บนี่ปึ๊กนี่ปึ๊กถีบนี่ได้เห็นไหม นี่คือคนเป็นมวย นี่ก็เป็นสถานที่ใหม่ๆครับที่เราเอาไว้ฝึกซ้อมแต่ว่าเช้าเย็นนักกีฬาจะเยอะนี่ครับเป็นกระสอบทรายใหญ่ไฮซ่า ไฮซ่าไฮซ่านี่ครับก็เป็น รีโนเวทใหญ่
A few moments later.
ฮะ For me?
For you.
Oh, thank you. Yes sir.
So we will show you on video.
Okay. Yes sir.
Can we show you how to use it? Is that okay? 1 minute?
Yeah. S H S H S H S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  I S S I I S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 .
โอเคครับนี่ก็ สุดยอดความเหงื่อเพราะว่าเมื่อกี้นะครับเข้าไปก็พอดีมีช่วงจังหวะที่ชาว แฟนคลับอังกฤษพอดีมา test อุปกรณ์ เลยมีอุปกรณ์เสริมในการซ้อมนิดหน่อย นะครับเพื่อที่จะเป็นอุปกรณ์ที่พวกเกี่ยวกับพวกล้างแขนล้างอะไรเงี้ยต่างล้างเท้าล้างเตะเวลาเตะมันจะได้มีน้ำหนักให้มันเหนื่อยขึ้นมากขึ้นนะครับได้ของเล่นใหม่เวลาเตะมันจะได้ล้างต่อยจะได้ล้าง ให้มันเหนื่อยๆนี่ครับก็เป็นบริเวณในการซ้อมทุกวันนะครับ เวลาเรามาซ้อมมวยเก็บตัวก็อยู่ในกรุงเทพก็มาเก็บที่นี่เลยนะครับก็โอเคครับเพื่อนๆก็นี่ครับก็ พาเพื่อนๆมาดูที่พักไลฟ์สไตล์นะครับหรือเนี่ยซ้อมมวยนะครับก็ที่นี่มี หลากหลายรูปแบบโอเคครับเพื่อนๆครับทุกอย่างเป็นไลฟ์สไตล์ให้เพื่อนๆได้ดูรับชมในที่อย่างนะครับที่เราได้มีการพักอยู่ที่นี่นะครับก็ผ่านไปแล้วครับยังไงก็ส่งท้ายทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับการให้กำลังใจก็คือไม่มีอะไรเยอะครับนี่นิ้วโป้งกดไลค์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับที่เราได้ทำกิจกรรมแล้วก็ กิจกรรมให้ทุกคนได้แบบได้ดูได้รับชมไลฟ์สไตล์ต่างทุกอย่างนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับขอบคุณหลายๆครับที่ได้ติดตามเข้ามาตลอดนะครับก็จังใดก็ให้มีความสุขร่ำรวยกันทุกคนครับมื้อนี้ก็ขอลากันทุกคนไปก่อนนะครับเดี๋ยวพอกันในคลิปต่อไปสำหรับมื้อนี้อาริกาโตโกไซมัสะเฮ้ยยูฮู